สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูว่ามีอะไรในกล่องนะคะ แกะไปละ เดี๋ยวแป๊บนึงโอ๊ย นี่แน่แกะไปเลยทิ้ง ดูนะคะว่ามีอะไรเทนเทนเทน หนึ่ง สองเห็นไหมคะว่ามีอะไรไม่ได้โฆษณานะคะ มันคือ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ อร่อยมาก พอดีปกติจะ สั่งไว้ทุก2 เดือนนะคะ ก็เขาก็จะมาส่ง2 ขวด 3 ขวดแล้วแต่เราจะกำหนดนะคะ ตรงนี้เป็นของ Amazon นะคะ ใครอยากสั่งสั่งได้ของไทยมีเยอะเลยนะคะ ข้าวสารซีอิ๊วซอส อะไรมีหมดเลยนะคะ เข้าไปหาดูได้นะคะ ถ้าใครที่ยังหาซอสอร่อยๆนะคะ ซอส นี่แหละ พันท้ายนรสิงห์สวัสดีค่ะ